สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับเราในช่อง Rightzer ในเกม Cookie Run Kingdom ซึ่งเป็นเกมใหม่ที่ผมเพิ่งเล่นนะครับ ผมก็เลยอยากมาเปิดกาชาให้ท่านผู้ชมดูครับ แล้วก็ผมได้เพิ่งซื้อไมค์เข้ามาใหม่ครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมดูว่าไมค์ตัวเนี้ยกับไมค์ตัวเก่าที่ผมใช้มันต่างกันยังไง ไมค์นี้ดีกว่า หรือไมค์ก่อนหน้านี้ดีกว่า คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ก็ได้ดองเพชรไว้ สามหมื่นสามพัน เพชรครับ เพื่อมาเปิดกาชานะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ไปดูคุกกี้ของฉันก่อนเลย ตัวที่ผมใช้ตอนนี้ก็คือมีเอสเปรสโซ่ มีชะเอมนะครับ ก็มีแค่สองตัวที่เป็นตัว meta หรือตัวที่ rare ๆของตอนนี้นะครับ แล้วผมก็มีตัว heal อีกสองตัวครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ อยากได้สมุนไพรมากกว่าครับ ตัว heal นะครับ มาดูเป้าหมายก่อนเลยครับ เป้าหมายที่ผมอยากได้ก็คือมี dark choco มีรสนม แล้วก็รสสมุนไพรครับ คือสามตัวนี้ผมอยากเปิดได้ใน สามหมื่นสามพัน เพชรครับ มาดูกันเลยว่าผมจะเปิดได้สักตัวไหมเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับ ผมจะเปิด special นะครับ หรือ เอสเปรสโซ่ สิบที ฟรีไปก่อนครับ มาสองตัวแบบนี้ร่วมลุ้นครับ ว่าจะได้ไหม <laughs> ได้นะครับ มาดูกันครับว่ากี่ตัว หนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวอะไรเอ่ย มีดาวมาแล้วครับ มาตัวแรกเลยหรือเปล่า โอ้ มาตัวแรกเลยนะครับ ตัวอะไร ตัวอะไร ใครจะสู้กับฉันออกมาสิ น่าจะเป็นมันม่วงนะครับตัวนี้ มันม่วงจริงด้วยครับ เป็นตัวใหม่นะครับที่ไม่เคยได้ เดี๋ยวผมสคิปไปเลยนะครับ น่าจะมาแต่เศษแล้วก็เศษนะครับ โห มาสองตัวนะครับ มี epic ตัวหนึ่งแล้วก็มี common หนึ่งตัวครับ เดี๋ยวไปต่อกันด้วยตู้สุ่มระดับสูงเลยครับ เปิดฟรี ไป มาสองตัวอีกแล้วนะครับ มาดูกันเลยว่าตาหวานหรือเปล่า ตาหวานอีกแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่ามีกี่ตัวนะครับ มาหนึ่งตัวนะครับ epic เป็นตัวที่อยากได้หรือเปล่า ไปลุ้นกับผมเลยครับ เปิดประตูมา น่าเป็น rare นะครับอันนี้ คุกกี้เจ้าหญิงนะครับ ตัวนี้ ต่อไปก็เศษครับ เศษอีกแล้วครับ เศษต่อเนื่องครับผม โอ้ เศษครับ เศษ epic ครับ น้ำแข็งครับผม มาดูกันเลยว่า epic ที่ผมจะได้เป็นตัวอะไร น่ามาตัวสุดท้ายครับ มาแล้วครับ <laughs> ตัวนี้แลนด์มาร์กแน่นอนครับ ชื่อยาวๆแบบนี้ ก็เป็นตัวที่ผมไม่อยากได้เท่าไหร่เลยครับ เป็นตัวแทงที่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ ได้เศษแลนด์มาร์กด้วยนะครับ คือได้แลนด์มาร์กแล้วก็ได้เศษแลนด์มาร์กอีกครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเปิดตู้เอสเปรสโซ่อ๋อ เดี๋ยวผมจะเปิดสมบัติก่อนนะครับว่าฟรีสมบัติห้าครั้งจะได้อะไร common นะครับ Common ครับ Common อีกแล้วครับ Rare นะครับ แล้วก็ Common ครับ สรุปเกลือสุดๆเลยครับ สมบัติที่ไม่มี Epic เดี๋ยวมาเปิดตู้ Special กันเลยครับ ตู้ที่หาเอสเปรสโซ่นะครับ ดูกันว่า สามหมื่นสามพัน เนี่ย ผมจะได้เอสเปรสโซ่หรือตัวที่ผมอยากได้หรือเปล่า เริ่มกันเลยครับ โอ้มาสามตัวแบบนี้ ไม่ได้แน่นอนครับ ถ้าเกิดมาสามตัวแบบนี้ต้องมีตัวมังกุฎอยู่ตรงกลางครับ เดี๋ยว skip ไปเลยครับ ขอ skip ไปเร็วๆเลยครับ ไม่ได้ครับ ได้ rare มาหนึ่งแล้วได้ common สองครับ รอบต่อไปเลยครับ ครั้งที่สอง เมื่อกี้ครั้งที่หนึ่งนะครับ โหนี่ครับ มีมงกุฎอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ ถ้าเกิดมีมงกุฎแบบนี้ก็คือได้ epic แน่นอนครับหนึ่งตัว มากี่ตัวครับ มาหนึ่งตัวนะครับ epic จะเป็นตัวที่อยากได้หรือเปล่าครับ มาตัวแรกเลยนะครับ ตัวอะไรเอ่ย ถ้าหากย้อนกลับไปในอดีต น่าจะเป็น Dark Choco นะครับตัวนี้ ว้าว Dark Choco จริงด้วยครับ มาหนึ่งตัวแล้วครับ เหลืออีกสองตัวครับ เหลือรสนม แล้วก็เหลือรสสมุนไพรนะครับสองตัว ไปรอบต่อไปเลยครับ รอบที่สาม เหลืออีก สองหมื่นเจ็ดพัน จะได้อีกหรือเปล่า มาสองตัวแบบนี้ มีโอกาสลุ้นนะครับ ว่าจะตาหวานหรือเปล่า ไม่หวานนะครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยว skip ไปเร็วๆเลยครับ ดูรอบต่อไปนะครับ ร่วมลุ้นนะครับ มาสองตัวแบบนี้ มาดูกันที่ตาว่าตาหวานหรือเปล่า ไม่หวานอีกแล้วนะครับ <laughs> ขอ skip ไปเลยแล้วกันครับ จากได้ Dark Choco แล้วก็ไม่ได้ตัวอะไรเลยนะครับ สองตัวนี้อีกแล้วครับ หน้าหวานไหม ไม่หวานสามตาติดครับ ผมว่าเกลือมากเลยนะครับ เดี๋ยว skip ไปเร็วๆนะครับ <laughs> แครอทมานะครับ ขอ epic นะครับ รอบนี้โอ้มาครับ มีมงกุฎอยู่ตรงกลางเห็นไหมครับ แบบนี้ก็คือได้ epic แน่นอนหนึ่งตัวครับ ตาหวานด้วยครับ โอ้มาสองตัวนะครับ สองตัวนี้ขอเป็นรสนมแล้วก็รสสมุนไพรเลยได้ไหมครับ epic epic มาตัวแรกเลยนะครับ มาลุ้นกันว่าตัวอะไรครับ ฮะเห็ดนะครับ เห็ดแน่นอนครับ อันนี้ เป็นตัว พี วี พี ที่เก่งมากครับ แต่ลงด่านไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ อันนี้น่าจะเป็นเศษนะครับ เศษเรื่อยๆเลยครับ ยังเหลือ epic อีกตัวนะครับ ลองมาดูกันเลยว่า epic อีกตัวจะได้เป็นตัวอะไรโหมาแล้วครับ เจ้าเด็กน้อยทำไมถึงอ่อนโยน น่าจะเป็นปืนหรือเปล่าครับตัวนี้ ปืนจริงด้วยครับตัวนี้ ข้าวไร้ เป็นตัวที่ไม่อยากได้ทั้งสองตัวเลยครับ เดี๋ยว skip ไปเร็วๆเลยครับ เหลือ หมื่นห้าพัน เพชรแล้วครับ เปิดได้อีกห้ารอบนะครับ มาสองตัวแบบนี้ ตาไม่หวานอีกแล้วนะครับ โอ้ no ขอ skip ไปเร็วๆเลยครับ กดอย่างเร็ว ยังดีนะครับ ได้เศษเอสเปรสโซ่มาครับ รอบต่อไป ขอตาหวานได้ไหมครับ รอบนี้ ตาไม่หวานอีกแล้วนะครับ เกลือสุดๆ ดวงจะเกลือไปไหนครับเนี่ย เหลืออีกสามรอบนะครับ มาสองตัวแบบนี้อีกแล้วครับ ตาไม่หวานอีกแล้วครับ โอ้โห สุดยอดครับ ไม่ได้อะไรเลยครับผม ผมขอไปเปิดระดับสูงหนึ่งครั้งแล้วกันครับ โอ้โห มีมงกุฎมานะครับ ตาหวานแน่นอนครับ ตานี้ มาหนึ่งตัวนะครับ มาดูกันเลยครับว่าตัวอะไร โอ้ แรนะครับ อันนี้ โคเวอร์นะครับ เป็นตัวที่แจกฟรีมานะครับ อันนี้เศษแน่นอนครับ นี้ common หรือเปล่าครับ common ครับ นินจา ผมว่าเท่มากนะครับตัวนี้ เศษเอสเปรสโซ่ครับ รุ่นที่สามครับ เศษอีกแล้วครับ เศษเรื่อยๆเลยครับ เศษอีกแล้วครับ epic มา ตัวอะไรครับ ตัวอะไรเอ่ย น่าจะเป็นหิมะนะครับตัวนี้ <laughs> เป็นตัวที่ไม่ได้อยากได้เลยนะครับ โอกาสสุดท้ายของผมแล้วครับ มาช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ ขอรสนมสมุนไพร มาตัวเดียวนะครับ แบบนี้ไม่ได้แน่นอนครับ skip อย่างไว <laughs> ผมว่าผลผลประกอบการค่อนข้างจะไม่ดีเลยนะครับ ผมว่าผลประกอบการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเราได้ตัวอะไรบ้าง เนี่ยครับ ก็มีแลนด์มาร์ค มีมันม่วง มี dark choco มีเห็ด แล้วก็ปืนนะครับ มีปืนแล้วก็นี่ครับ น้ำแข็ง ก็มี dark choco ที่มาตัวเดียวนะครับ ตัวที่อยากได้ นอกนั้นก็ไม่ได้ใช้เลยครับ อาจจะได้ใช้ในอนาคตก็ได้ครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเท่านี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าไมค์ตัวเนี้ยดีกว่าไมค์ตัวที่แล้วหรือเปล่า คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ